เคล็ดลับการดูแล ผิวแพ้แห้งคันในผู้สูงอายุค่ะ อุ๊ยอากาศร้อนจังเลยค่ะ ผิวนี่มันก็แห้ง แผลแล้วบางทีก็คันมากเลยอะพี่ปารู้เลยนะคะ หลายคนกำลังประสบปัญหาสิ่งเหล่านี้อยู่ แล้วจะทำอย่างไร แต่ก่อนอื่นเนี่ยสาเหตุต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะคะ แล้วเกิดแล้วมันจะมีผลอะไรกับเรา เรามาดูกันเลยค่ะ อาการผิวแห้งในผู้สูงอายุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจาก การผลิตไขมันที่ผิวหนังไม่เพียงพอทำให้ผิวหนังไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ รวมทั้งเก็บไขมันไว้ได้ตามปกติค่ะ คือสรุปง่ายๆ ไม่สามารถเก็บกักน้ำเก็บกักไขมันได้เหมือนคนปกติหรือเหมือนตามปกติ ซึ่งภาวะผิวแห้งเพียงเล็กน้อยจะไม่แสดงอาการที่ชัดเจน แต่ถ้ามีอาการที่กำเริบมากขึ้น จะมีอาการคันและระคายเคืองที่ผิวหนัง บริเวณหน้าแข้ง ต้นแขน ขา และก็ลำตัวค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ อาการของผิวแพ้แห้งคัน เรารู้ได้อย่างไร พี่ปลามีคำตอบนะคะ สังเกตตัวเองเลยค่ะ ว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่ ผิวแดงง่าย ผิวหนังหยาบ และเกิดรอยฟกช้ำได้ง่าย ผิวแห้ง ลอก เป็นขุยขาว ผิวเป็นผื่น มีอาการคันแล้วก็ระคายเคืองค่ะอุ๊ยถ้าเราเกาใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแผลค่ะ ทำให้เราเกิดโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายทั้งแบคทีเรีย เชื้อราแล้วก็ไวรัส บางครั้งนะคะ ผิวหนังของเราก็จะแห้ง ขุย แล้วก็เป็นสะเก็ดค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ โอ้โห รบกวนการนอนของเราค่ะ จะนอนก็นอนไม่ได้คัน แล้วรู้สึกโอ้มันนอนไม่หลับเลยค่ะ ทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิ และที่สำคัญบุคลิกภาพของเรานะคะ ไปที่ไหนก็เอาแต่เกาเกาเกาใครๆก็คงมองเราจริงไหมคะสำคัญเลยค่ะ วันนี้พี่ปลามีเคล็ดลับมาบอกค่ะ พี่ปลาใช้แล้วดีจึงบอกต่อ เรียกว่าอะไรคะ ครีมอาบน้ำและแชมพู ซึ่งอ่อนโยนต่อผิว และเส้นผม อากงอาม่าค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วเขาส่งผลดีต่อ ผิวพรรณส่งผลดีต่อเส้นผมของเราอย่างไร เหมาะสำหรับคนที่มีอาการเป็นไงคะ ผิวแห้ง แพ้และคัน มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของอากงอาม่าค่ะ พี่ปลาอยากบอกนะคะ ครีมอาบน้ำและแชมพูอากงอาม่าเรียกว่าจบครบในหนึ่งเดียวเลยค่ะ เพราะเขาอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็เส้นผม ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว เรียกว่าเก็บได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ผมของเราก็จะไม่แห้งกระด้างหลังสระสุดยอดเลยนะคะ มีค่า pH สมดุลกับเส้นผม ที่สำคัญ ปลอดภัย ไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ไม่แสบตา ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ พี่ปลาใช้แล้วชอบจึงบอกต่อ และยังมีคนรู้จักพี่ปลานะคะ เขานำไปใช้ก็ว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ครีมอาบน้ำและแชมพูสำหรับยี่ห้ออากงอาม่ายังมีประโยชน์อะไรอีก เขาผลิตจากอะไร พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ อย่างแรกเลยพี่ปลาจะบอกว่าเป็นไงเหรอคะ สะดวกสบายแล้วก็คุ้มค่าเลยค่ะ เพราะใช้ได้ตั้งแต่อาบน้ำสระผมเลย มีประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วเรามาฟังกันต่อว่า แล้วอย่างอื่นล่ะ มีข้อดีอะไรอีก ครีมอาบน้ำและแชมพูนะคะอากงอาม่าสะดวกและคุ้มค่าที่สุดอย่างที่พี่ปราบอกค่ะ ใช้ได้ทั้งล้างหน้า อาบน้ำและสระผม เนื่องจากก็มีสารสกัดจากพืชธรรมชาตินานาชนิด เช่น สารสกัดจากครึ่งช่าย สารสกัดจากน้ำมันรำข้าว ที่ช่วยลดอาการอักเสบ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็มีเซรามายที่เสริมสร้างผิวของเราให้แข็งแรง ค่า pH balance ที่ช่วยปรับสมดุลให้ผิว ไม่ทำให้เส้นผมของเรานี่แห้งกระด้าง เพราะเป็นสูตรที่พี่ปลาบอกแล้วอ่อนโยน โอ้โห เข้าตาแล้วก็ไม่แสบตาดีมากๆเลย เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย และผิวที่มีอาการคัน แห้ง ลอก อันนี้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ครีมอาบน้ำและแชมพูอากงอาม่าพี่ปลาบอกแล้วเข้าตาเราก็ไม่แสบตาค่ะ เพราะเป็นสูตรที่อ่อนโยน ใช้แล้วจะชอบ ใช้แล้วต้องบอกว่าค้นหามานานแล้วมาเจอเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยไม่ต้องลังเล ไม่ต้องคิดมากใช้เลยค่ะ เยี่ยมจริงๆ ไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมคะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ปัญหาที่ผู้สูงอายุจะพบกันก็คือผิวแห้งลอก แล้วเราจะทำอะไรล่ะคะ พี่ปลามีเคล็ดลับอีกแล้วค่ะ ครีมบำรุงผิว อากงอาม่า อากงอาม่าครีมบำรุงผิว ซึ่งจะทำให้ปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่หมดไป ใช้แล้วดี จึงบอกต่อค่ะ แล้วเขามีคุณสมบัติอย่างไร พี่ปลาอยากบอกค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ Moisturizing Cream AgongAma ครีมบำรุงผิว บอกลาปัญหาผิวแห้งคันลอด ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติและสมุนไพรกว่า 15 ชนิดค่ะ เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดองุ่นเป็นต้น ที่ช่วยลดอาการอักเสบ เก็บรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานยิ่งขึ้น และที่สำคัญมีเซรามายที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่มีปัญหาให้แข็งแรงขึ้น อย่างอ่อนโยนเลยค่ะ พร้อมเนื้อสัมผัสที่เกลี่ยง่าย ถนอมผิว ซึมเร็ว สบายตัวใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกาย พี่ปลาเน้นและย้ำเลยนะคะว่าเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย และผิวที่มีอาการคันแห้งลอกค่ะ AgongAma ครีมบำรุงผิว ช่วยลดอาการอักเสบ ลดความชุ่มชื้น ขั้นสุด แล้วก็สร้างเกราะป้องกันผิว เรียกว่าฟื้นบำรุงผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายโดยเฉพาะ อย่างนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ได้ยินพี่ปลาพูดถึงเซรามายเซรามายแล้วเซรามายคืออะไร พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ เซรามายคือไขมันธรรมชาติสำคัญในชั้นผิวหนัง ที่ทำหน้าที่เป็น skin barrier หรือเกราะด่านหน้าของผิว ช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากอันตรายภายนอก ประโยชน์ของเซรามายคือ ลดการสูญเสียของน้ำจากชั้นผิวหนัง เพิ่มแรงยึดเหนี่ยวของชั้นผิวหนัง พี่ปราเน้นและย้ำเลยนะคะ เซรามายเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของทุกผลิตภัณฑ์ของอากงอาม่าค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ เซรามายธรรมชาติมีประโยชน์หรือทำหน้าที่อะไรบ้างค่ะ ข้อที่1นะคะ เพิ่มเกราะป้องกันให้ผิวที่โดนทำร้ายจากมลภาวะ ข้อ 2 เพิ่มความชุ่มชื้นเนียนนุ่มให้กับผิว ข้อ 3 ช่วยลดการเกิดริ้วรอยและการอักเสบของชั้นผิวหนังค่ะ และที่สำคัญนะคะ ข้อ 4 คือป้องกันผมร่วงไม่มีใครอยากผมร่วงค่ะ ข้อ 5 กระตุ้นการงอกของเส้นผมใหม่ แล้วก็ข้อ 6 ลดรังแคบนหนังศีรษะ เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าเซรามายมีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะส่วนผสมนี้จะเป็นส่วนผสมที่มีอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ของอากงอาม่าพี่ปลาย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมอาบน้ำและแชมพูพี่ปลาจะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าเป็นอย่างไรจะได้เข้าใจและใช้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ 3 in 1 อาบน้ำล้างหน้าสระผม สะดวกครบจบในขวดเดียว pH balance 5.5 ใกล้เคียงผิวหนังและหนังศีรษะทำให้ไม่ทำลายหน้าผิว เสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้ผิวแข็งแรง สูตรอ่อนโยนค่ะ ไม่ใส่ SLS พาราเบน สีน้ำหอม เข้าตาไม่แสบตา และที่สำคัญก็ไม่ทำให้ผมของเราแห้งกระด้างหลังสระคุณสมบัติดีอย่างนี้แล้วจะไม่ใช้ได้อย่างไรล่ะคะ สนใจใช่ไหมล่ะคะเนี่ย ช่องทางการจำหน่ายถ้าเราต้องการที่จะซื้อ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาบอกเลยนะคะเน้นและย้ำเลยค่ะ อย่าลืมกลับมาดูแลสุขภาพผิวของเราไม่ว่าเราจะเป็นวัยไหนยิ่งเข้าสู่วัยผู้สูงอายุยิ่งสำคัญมากนะคะ มาดูแลกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube HealthyFish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆของอากงอาม่าค่ะ อากงอาม่านะคะ ลุยเลยค่ะ มาดูแลสุขภาพกัน ลุยพันเอ็กเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ